ฮิตหนักไป LISS เบาไป มา MIIT Workout กันหน่อยครับ สวัสดีครับ ผมดร.กานต์จาก G26 Workout Delivery วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนผมได้อธิบายเรื่อง MIIT นะครับ MIIT ก็คือ Moderate Intensity Interval Training นะครับ ก็คือการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นระดับกลางๆ เพราะเรามี High แล้ว มี Low แล้วนะครับ คราวนี้ก็คือ High มันหนักไป Low มันเบาไป เราชอบกลางๆนะครับ โดยที่การออกกำลังกายในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการออกกำลังกายในแบบแอโรบิก คือการทำไปเรื่อยๆ แต่มีเพิ่มความหนัก และแบ่งเป็นอัตราส่วนก็คือ2ต่อ1นั่นก็คือออก2พัก1นะครับ โดยที่ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งอัตราส่วนเป็น ออก 20 วินาที และพัก 10 วินาทีนะครับ มีทั้งหมด 5 ท่าด้วยกัน ก็คือเป็นท่าที่ไม่หนักจนเกินไปนะ ลดการกระโดดเพิ่มสเต็ปด้านข้างให้มันเยอะขึ้น มีท่าอะไรบ้างนะครับ ทำพร้อมกันเลย โดยที่ท่าที่จะนำมาใช้ในวันนี้นะครับ จะประยุกต์เอาทักษะมวยไทยมาใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการออกหมัด หรือการเตะ และก็การใช้เข่า ตอนนี้จับเวลาแล้วนะครับ รอทำพร้อมกันมาสเต็ปแจ็คไป พัก ยัง ซอยเท้าอยู่กับที่นะครับ ตอนพัก ไป เอ๊ะ พัก ท่าต่อไปนะครับ ใช้เข่าในทักษะกีฬามวยไทยนะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ 20 วินะครับ ไป ต่อไปนะครับ เป็นท่าออกหมัดนะ เร็วนิดนึงนะครับ พักน้อยนะ ไป ต่อไปสุดท้ายนะครับ ยกป้องกันมวยไทยนะ ไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MIIT Workout นะครับ ก็คือออกกำลังกายที่ไม่หนักจนเกินไป และไม่เบาจนเกินไปนะ คราวนี้เนี่ยในการทำนะครับ เราแบ่งเป็นเซต เมื่อกี้ที่สาธิตไปนั่นก็คือ 1 เซต นะครับ เราปรับเป็น 2 เซต 3 เซต 4 เซตก็ได้ เอาพอที่เราเหนื่อยยังพูดคุยได้ สำหรับวันนี้นะครับ G26 Workout Delivery ก็ได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย มาบอกเพื่อนๆ ส่วนคราวหน้าจะมีเรื่องอะไรมาบอกเพื่อนๆอีก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไป cardio ก่อนนะ ไป